สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ เจอกันรอบดึกก็คุยเรื่องราวของการฝึกซ้อมรอบที่ 2 นะครับ FP2 เสร็จสิ้นกันไปตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วนะครับสำหรับ MotoGP ทุกคนครับอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าทำไมปกติเวลาแข่งสนามทั่วๆไปสนามอื่นๆที่ไม่ใช่ที่นี่เนี่ย FP1 เวลาก็จะไม่ดีงามนัก FP2 ก็จะเป็นเวลาที่ดีที่สุดอยู่แล้วใช่ไหมแต่ในเฮเรสวันนี้นะครับ FP1 คือเวลาที่ดีที่สุดที่ใช้ตัดสินนะฮะได้เข้าไปใน Q2 ของเวลาของนักแข่งบางคนเพราะว่ากดเวลามาดี แต่ใน FP2 เนี่ยเรียกว่ากดเวลากันได้ไม่ดีงามเท่าไหร่นักส่วนน้อยนะครับที่มาแก้มือได้นะฮะมันก็เลยผิดปกติ ขออธิบายตรงนี้ครับก็คือ สภาพดินฟ้าอากาศนะครับ มันก็เรียกว่าอาจจะไม่เป็นใจฝนไม่ตกก็จริงนะฮะแต่ความร้อนอุณหภูมิมีผลครับ ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะพลิกผันกันโดยสิ้นเชิง ในตอนเช้าอุณหภูมิอากาศทั่วไปอยู่ที่ 26 องศาครับ แต่อุณหภูมิพื้นแทร็กอยู่ที่ 22 องศา เห็นไหมครับว่าพื้นค่อนข้างที่จะเย็นกว่าอากาศ ทั่วๆไป ซึ่งมันก็ผิดปกติใช่ไหม ปกติแล้วอุณหภูมิพื้นแทร็กมันน่าจะร้อนกว่าอุณหภูมิอากาศถูกไหมฮะ แต่มาในรอบบ่ายครับ อุณหภูมิอากาศนั้นขยับจาก 26 องศาไปเป็น 33 องศา ก็ถือว่าค่อนข้างร้อนนะครับสำหรับฝรั่งเนี่ยนะฮะ แต่อุณหภูมิพื้นแทร็กเนี่ยขยับสูงเข้าไปนะครับ จากตอนเช้า 22 ขยับไปเป็น 49 องศา โอ้โห ถือว่าร้อนจัดเลยนะฮะ ดังนั้น setting ยาง ก็จะเป็นยาง hard ส่วนใหญ่นะครับ ไม่งั้นก็ไม่ไหว ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความแปรผันนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันจากตอนเช้าโดยสิ้นเชิงกันเลยเนี่ย ก็เลยทำให้เวลามันออกมาแบบนี้หลายๆคนคงยังงงใช่ไหมล่ะ ตามจริงแล้วรุ่นของ Moto2 ก็เหมือนกันนะฮะ Moto2 ก็เวลาก็ออกมาเป็นประมาณนี้แหละฮะ ก็คือเวลาใน FP2 เนี่ยก็เรียกว่าแทบจะใช้ไม่ได้นะครับ ไปอ้างอิงจากเวลาจาก FP1 แทน แต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับ Moto2 ในพรุ่งนี้น้องก้องสมเกียรติจันทราก็ต้องไปลุ้นนะครับ ยังประมาทไม่ได้นะ เพราะว่า FP3 ในพรุ่งนี้ยังคงจะต้องใช้ตัดสินนะครับ ว่าใครจะ ล่วงลงไป Q1 แล้วก็ใครจะไปรอแบบสบายใจใน Q2 เพราะว่า FP3 ในพรุ่งนี้มันจะตรงกับช่วงเช้าไงฮะ ก็จะแข่งกันเขาจะลงสนามกันตอนเช้าเนี่ยมันก็จะเปรียบเหมือนเวลาใน FP1 ของวันนี้นะครับ ดังนั้นก็โอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งนะปรับปรุงเวลา ที่ดีกว่าของเดิมของตัวเอง หรือว่าดีกว่าคันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์ช่วยก้องสมเกียรติกันเต็มที่ฮะ เดี๋ยวไล่รายชื่อให้ฟังก่อนดีกว่านะครับสำหรับ MotoGP นะครับรอบ FP2 เนี่ยนะครับคันที่เร็วที่สุด Alex Espargaro นะครับควงคู่มาริวินยาเลสนะครับวันนี้ Aprilia 1 2 1 2 นะครับคันที่ 3 แจ็คมิลเลอร์คันที่ 4 โยฮันซาโก้คันที่ 5 มิเกลโอลิเวล่าคันที่ 6 อเล็กซ์มาเกต คันที่ 7 มาโกเบเชกี้คันที่ 8 ฟรานเชสโกบันยายาคันที่ 9 ดานี่เปโดซาคันที่ 10 ลูก้ามารินีคันที่ 11 ฮอเฮมาตินคันที่ 12 แบรดบินเดอร์คันที่ 13 ราอูล เฟอร์นันเดส คันที่ 14 ทากาอากิ นากากามิ คันที่ 15 ฟาบิโอ กวาตาโร คันที่ 16 ฟรังโก โมเบเดลี่ คันที่ 17 ฟาบิโอ ดิจานาโตนิโอ คันที่ 18 สเตฟาน บาเดล คันที่ 19 จอห์นเมีย คันที่ 20 เอเนบาซินินี คันที่ 21 อเล็กลินส์ คันที่ 22 ยูนาโฟเกอร์ คันที่ 23 ออกุสโต เฟอร์นันเดส และคันที่ 24 อิเกเรโคนานะครับ นี่ก็คือเวลานะครับที่กดมาใน FP2 นะฮะทุกคน แต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเราจะเห็นนักแข่งบางคนที่มีรายชื่อ 10 คันแรกอยู่อย่างฟรานเชสโก บัญญายาอย่างมาโก เบเชกี้อย่างเงี้ย แต่พวกเขานะครับ หลุดไปใน Q1 นะ พวกเขาหลุดไปใน Q1 ครับเพราะว่าเวลาที่เอาไปตัดสินเนี่ยเขาอ้างอิงจาก FP1 นะฮะ คราวนี้มาดูนะครับว่าใครนะครับที่เข้าไปใน Q ใครนะครับที่เข้าไปรอใน Q2 นะครับก็คือพวก 10 คันแรกนะครับเดี๋ยว ผมจะบอกรายชื่อของคนที่ ไม่ผ่าน 10 คันแรกก่อนดีกว่านะครับเอาง่ายๆนะครับแต่ทุกเพื่อนๆก็ดูหน้าจอไปด้วยก็จะเข้าใจได้ยิ่งขึ้นนะครับก็ไม่ต้องฟังผมซะอย่างเดียวกันนะฮะ10 คันแรกไม่มีรายชื่อของแบรดบินเดอร์ของ KTM ครับอันนี้ผมจะไล่เฉพาะตัวเต็งนะ หรือว่านักแข่ง big name นะครับที่คิดว่าน่าจะทำดีแต่ก็ทำพลาดอ่ะ ไม่มีรายชื่อของแบรดบินเดอร์ KTM ครับ ไม่มีรายชื่อของมาโกเบเชกี้ผู้นำ championship point ตอนนี้ครับไม่มีฟรานเชโกบัญญายาแชมป์โลกครับ ไม่มีผู้ชนะคนล่าสุดนะครับในสนามที่ผ่านมาในอาเร็กรินส์ ไม่มีเจ้าแฟบฟาบิโอกวาตาโรด้วยฮะ โอ้โหนะครับเห็นไหมนักแข่ง big name เนี่ยเท่าที่ดูมาก็คือ 1 2 3 4 5 คนโอ้โห5 คนนะฮะ ส่วนนะครับ10 คันที่เรียกว่ามีใครที่แบบว่า เหมือนจะต้องว้าวไหมเขาจะมาได้ยังไงเนี่ยคงจะต้องเป็นนักแข่งหมายเลข30ครับ นักแข่งหมายเลข30ของ LCR Honda นะครับเขาก็มาในอันดับที่9นะครับเวลาก็เข้าไปใน Q2 แบบชิวๆเหมือนกันทากากินากากามิหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมนักแข่งชาวญี่ปุ่นคนนี้ถึงทำเวลาได้ดีนะครับหลายครั้งหลายคราวเขากดเวลาขึ้นหัวแถวตั้งแต่ FP1 กันแล้วนี่คือสนามถนัดของเจ้าตัวฮะ เขามักจะทำผลงานได้ดีในที่นี่นะครับหมายถึงว่าการฝึกซ้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะแต่แรกการแข่งขันนั้นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะ10 คันแรกเนี่ยก็คืออาพิเลียก็เหมาไป2ครับ ส่วนดูคาติเนี่ยก็มีทั้งมาตินมีทั้งอเล็กซ์มาเกสนะครับมีทั้งมารินี โอ้นะฮะ ดูคาติปกตินี่จะต้องมี5คันขึ้นไปนะใน10คันแรก แต่มาในรอบนี้ดูคาติกลับกลายเป็นว่ามาน้อยกว่าปกติเพราะว่าเจอนะครับ KTM เนี่ยเหมาไป2นะครับ KTM ทั้งแต่นักแข่งที่เป็นตัวหลักของทีมไม่มาซะงั้นนะครับแบล็กบินเดอร์ มาแต่พี่จิ๋วนะฮะ พ่อใหญ่จิ๋วของหลายๆคนนี่เซอร์ไพรส์มากครับ ก็ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับในรอบที่ 2 แล้วก็ควงคู่แจ็คมิลเลอร์มานะฮะ ในส่วนของ Aprilia ก็นอกจากนะครับนอกจากจะเป็น 2 คนจากทีมโรงงานแล้วเนี่ยมิเกล โอลิเวล่านะฮะจาก RNF หมายเลข 88 ก็ถือว่าผลงานไม่เบาเลยนะครับก็ มาในอันดับที่ 7 นะครับตัวเลขเวลา นะครับนี่ก็คือ ส่วนของ FP2 นะครับแล้วก็อธิบายทีนี้มาดูที่ top speed กันดีกว่าครับว่าความเร็วสูงสุดบนทางตรง 600 เมตรเนี่ยใครกดมาเร็วที่สุดครับ ดานี่เปโดซ่าของ KTM นะครับโอ้โหพี่จิ๋วของเรา 297.5 ตามด้วยแบรดบินเดอร์โอ้ KTM 293.4 นะครับแม้ว่าเวลาจะค่อนข้างเยอะแต่ทำไมเปโดซ่านี่กระโดดไปหนีจากคนอื่นไปนี่ประมาณ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้เป็นสถิติที่น่ากลัวมากฮะ พวกที่293 นี่ก็มีหลายคนเลยนะครับมีทั้งแบรดบินเดอร์แจ็คมิลเลอร์นะฮะ KTM ล้วนๆเลยฮะ โอ้น่าสนใจครับ KTM ในทางตรงที่ไม่ยาวมากเนี่ย top speed มาดีครับ ดีที่สุดของดูคาติเป็นมาโกเบเชกี้นะครับในคันที่ 4 top speed ใครน้อยสุดครับออกุสโต เฟอร์นันเดสนะครับของ KTM 287.2 ก็เรียกว่าห่างจากหัวแถวอยู่ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อนข้างมาก น่าสนใจนะครับว่าเร็วที่สุดเป็น KTM ช้าที่สุดก็เป็น KTM ครับ Yamaha ของเจ้าแฟบนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับหนึ่งเดียวของสูบเรียงเนี่ยนะฮะ ฟาบิโอ ควาตาโรวันนี้ทำ top speed มาดีเหมือนกันนะฮะอยู่ในคันที่ 8 ครับก็ถือว่าไม่เลวร้ายนะฮะมอร์บิเดลี่ก็อยู่เร็วกว่าเปโก้อีกก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าทางตรงมันสั้นครับ ดังนั้นแรงไปเนี่ยโค้งหนึ่งเนี่ยเข้ากันไม่ทันเอารถไม่อยู่เบรกกันไม่ทันแน่ๆนะฮะ แต่พวกที่บิด top speed ได้สูงๆได้ดีๆนั่นหมายความว่าคงจะ สามารถเบรกโค้งหนึ่งได้ดีนะฮะถึงได้กดไปขนาดนั้น แต่ก็เห็นสถิติของพ่อใหญ่จิ๋วนะครับดานี่เปโดรซ่าโอ้โหนะฮะ 297.5 นี่อลังการงานสร้างมากพรุ่งนี้เหลือรอบ FP3 นะครับทุกคนแต่ FP3 มันก็เหมือน FP4 ในปีที่แล้วฮะ เพราะว่า MotoGP ไม่มี FP4 ในปีนี้นะครับ มันก็เปรียบเสมือนการฝึกซ้อมในรอบสุดท้ายก็คือพรุ่งนี้คงจะต้องวิ่ง long run แบบยาวๆกันไป นะฮะ ก็จะเป็นไปประมาณนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าอุณหภูมิความแปรผันเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนยังไงกันอีกนักแข่งหลายคนล้มไปนะฮะจอห์นเมียรีล้มแล้วล้มอีกจนน่าเห็นใจนะครับเจ้าตัวก็โมโหเหมือนกันฮอนด้าเนี่ยล้มกันทั้งสองคนนะมิเกลเลโคน่าก็ล้มไปมีธงแดงนะฮะการล้มของเขาเนี่ย ในช่วงกลาง ช่วงกึ่งกลางของการซ้อมแต่นักแข่งไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็คือรถมันถลายไปแล้วก็ไปชนบังเกอร์แล้วทีนี้มันก็บังเกอร์มันเสียหายครับ มันก็พังไปก็เลยต้องใช้เวลาเคลียร์เวลาซ่อมอยู่ก็ตีธงแดงกันไป ก็มีธงเหลืองหลายครั้งนะฮะนักแข่งหลายคนหลุดไปนะครับแต่โชคดีนะครับที่ไม่มีใคร เจ็บอะไรมากมายนะครับก็อยู่กันครบทั้งหมด 24 คน 24 คันนะครับ สำหรับเรื่องราวของการถ่ายทอดสดเพื่อนๆคงจำกันได้นะฮะโอเคบอกย้ำแล้วย้ำอีกทั้งต้นคลิปท้ายคลิปกลัวจะพลาดกันจริงๆ ก็คือ Sport TV 1 ฮะ หรือว่า BT Sport 2 ก็คนที่จะมาบรรยายภาษาไทยนะดุกนะเบสเนี่ยเหมือนพวกเขาติดภารกิจเรื่องของ F1 นะครับที่บากูอาเซอร์ไบจานเนี่ย เลยไม่รู้ว่าทาง จะมีใครมาพากย์แทนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ก็ดูภาษาอังกฤษนะครับทั้งสโปแล้วก็ทั้ง BT Sport 2 พรุ่งนี้เหมือน PPTV HD 36 จะถ่ายทอดอยู่เหมือนกันอันนี้บรรยายภาษาไทยครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมารอบไหนนะฮะ อาจจะเป็นรอบของการแข่งขันกันหรือเปล่ายังไงก็ดูทั้งช่องทางออนไลน์นะครับที่ผมแจ้งไปแล้วก็ดูผ่านหน้าจอทีวีนะครับ PPTV HD 36 นะครับลองกดดูพร้อมๆกันเลยนะช่วงเวลาเดียวกันก็อาจจะเจอนะครับเพราะว่าถ้าเป็น PPTV HD 36 อันนี้บรรยายภาษาไทยกันแน่นอนพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบสปรินต์นะครับการแข่งขันในระยะสั้นนะครับหลังจากที่ เสร็จสิ้นกันไปนะครับจะมีการ qualify กันนะฮะหา grid start แล้วก็ พวกที่4คัน5คัน ตัวเต็งทั้งหลายเนี่ยก็หลุดไปก็จะมาลุ้นนะครับเอา2คันมาสมทบ ให้มัน รอพวกที่10คันที่รอเข้าไปใน Q2 แล้วนะครับก็ถ่ายทอดไหลๆกันไปยาวๆเลยนะครับทำตัวให้ว่างไว้นะครับตั้งแต่ 4-5 โมงเย็นนี้ก็ไม่ต้องไปไหนกันนะครับก็เตือนกันเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีประเด็นอะไรมาเล่าก็ค่อยเจอกับผมใหม่ราตรีสวัสดิ์ครับ